ตัวเลยครับ
ครับผมแสงตะวันสพมนะ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สพม
ที่
สงขลาครับ
สงขลา มีใครเป็นคู่ป้องซ้อมเราบ้างที่นั่น
ก็มี น้องๆเพื่อนๆเนี่ยครับ
ตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบเอ็ดย่างยี่สิบสอง
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ก็หกสิบกิโล
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ ฉลามเพชรเนาะเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
สา
เขามวยสไตล์
ก็บู๊ดุดัน
เอาวันนี้ไม่เจอเขานะวางเกมวางแผนไงดี
ก็รอดูบนเทีย
ล่าสุดเราต่อยที่ไหนมา
ที่อ้อมน้อย
วันนั้นต่อยกับ
ยอดบัวงาม
เปรมมา
แพ้
พาไปคะแนนเหรอ
แพ้นอก
วัน อืมเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
อ่าร้อยยี่สิบสอง
ร้อยยี่สิบสองวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบสี่เนาะเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ก็ผ่านแล้ว
ผ่านเรียบร้อยร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็สมบูรณ์แข็งแรง
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
เอาชัยชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็สี่กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็ห้าสิบกว่าครั้ง
ผลจังหวัด
สตูลนะ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝาก เอฟ ซี สพมและก็ เอฟ ซี แสงตะวันทุกคนนะวันนี้วันนี้เต็มที่แน่นอน
อ่ะขอให้โชคดีมากครับโอเค